สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2022 มันคือจุดสิ้นสุดยุคของเขาหลังจาก 6 ปีที่ลิเวอร์พูล ซาดิโอ มาเน่กำลังจะย้ายไปที่สนามหญ้าแห่งใหม่ หลังจากลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงมูลค่า 35.5 ล้านปอนด์กับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าราคาประเมินของสโมสรที่ 42.5 ล้านปอนด์ แต่ก็มากกว่าที่ลิเวอร์พูลจ่ายให้เขาเพื่อคว้าตัวมาในปี 2016 ลิเวอร์พูลจะได้รับ 27.5 ล้านปอนด์เป็นส่วนที่รับประกัน และส่วนเสริมที่จะทำให้ยอดรวมเป็น 35.5 ล้านปอนด์ โบนัสรวม 5 ล้านปอนด์ ขึ้นอยู่กับการลงเล่น และ 2.6 ล้านปอนด์สำหรับความสำเร็จของบุคคลและทีม แน่นอนว่าไม่ใช่การคว้าบัลลงดอร์และแชมเปี้ยนลีก 3 ปีติดต่อกันแต่อย่างใด เจสเปียริงได้รับการยืนยันว่าจะเข้ามารับ 2 บทบาท คือคุมทีมชุด U18 และอาจลงเล่นให้กับชุด U23 ของสโมสรอีกด้วย เชยีโอโจในวัย 25 ปี หลังจากถูกปล่อยยืมตัวตั้งแต่ปี 2015 ได้เขียนข้อความอำลาลิเวอร์พูลหลังจากอยู่กับสโมสรมา 11 ปี ซึ่งเราหวังว่าเขาจะหาบ้านใหม่ได้ในเร็วๆนี้ หลุยส์ ซัวเรสส่งข้อความแสดงความยินดีกับดาร์วิน นูเยสบนโซเชียลมีเดีย และอวยพรให้เขาแซงหน้าสถิติ 82 ประตูที่เขาเคยทำไว้ที่ลิเวอร์พูลอีกด้วย มีการยืนยันเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นเพิ่มอีก 2 นัด โดยลิเวอร์พูลจะพบกับอาร์เบไลป์ซิกในเยอรมัน และสตาร์บรูคที่แอนฟิลด์ในเดือนกรกฎาคม เจมส์ กูดวิน ผู้จัดการทีมของอเบอร์ดีนกล่าวว่าลิเวอร์พูลโชคดีที่ได้ตัวคาวิน แรมซี่ไปร่วมทีม โดยกล่าวว่าเขามีการพัฒนาอย่างมหาศาลจากพรสวรรค์ที่เขามีอยู่แล้ว ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ